ก็ถามว่าลูกบาศก์ยาวด้านละ 2.5 นะครับเซนติเมตรนะครับถูกวางไว้ในสนามแม่เหล็กสม่ำเสมอ นะครับ ถูกวางไว้ในสนามแม่เหล็กสม่ำเสมอ ถูกวางไว้ใน สนามแม่เหล็กสม่ำเสมอนะครับที่สนามแม่เหล็กเนี่ยมันมีฝัก ทิศทางของฝักแม่เหล็กเป็นแบบนี้ทิศทางของฝักแม่เหล็กคือตรงไหนก็คือเส้นที่มันเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับอันนี้คือทิศทางของฝักนะก็คือแสดงว่าสนามแม่เหล็กเนี่ยมันมีทิศแบบนี้หมดเลยขนานกันไปหมดเลยขนานไปในแนวทางนี้นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ต้องดูว่าสิ่งที่เขาถามอะไรเขาถามว่า ฝักแม่เหล็กที่ผ่านพื้นผิวที่ไฮไลท์ไว้ และฝักทั้งหมดที่ผ่านพื้นผิวทั้ง6ด้านของลูกบาศก์ ให้คำเฉลยมาด้วยนะครับเฉลยเป็น 3.12 มิลลินะครับเวบเบอร์นะอันนี้ก็คือเป็นหน่วยนะครับหน่วยของฝักแม่เหล็กนะครับที่พุ่งผ่านพื้นที่ผิวนะครับแล้วก็ส่วนคำถามอันที่2บอกว่าฝักทั้งหมดที่ผ่านพื้นที่ทั้ง6ด้านของลูกบาศก์นะครับโจทย์ข้อนี้นะครับ อันเนี้ยนะมันจะไปอยู่ในเรื่องของอะไรครับพื้นที่ผิวปิดใช่ไหมครับ integrate พื้นที่ผิวปิดอะนะถ้าสมมติลูกบาศก์เนี่ยมันเป็นพื้นที่ผิวปิดใช่ไหมครับถ้าสมมุติว่าเราพิจารณาว่า ฝักแม่เหล็กมันเข้าทางด้านนี้นะสมมุติว่ามันเข้าทางด้านนี้ เข้าทางด้านนี้เนี่ยนะครับมันก็ต้องไปออกอีกด้านหนึ่งใช่ไหมครับ ทะลุออกข้างนอกหมดเลยนะเพราะฉะนั้นคือในกรณีที่พื้นที่ผิวปิดเป็นไงครับ ก็คือมันจะต้องมีค่าเป็นศูนย์ก็คือจะได้คำตอบตรงเนี้ย นะแต่ทีนี้ในกรณีที่มันเป็นพื้นผิว ที่ไฮไลท์ไว้ นะทำยังไงเราก็ต้องมานั่งคำนวณใช่ไหมครับว่าถ้าสมมุติเป็นพื้นที่ผิวที่ไฮไลท์ไว้ทำยังไงใช่ไหมครับ จะทำยังไงดีล่ะนะเราเรียนเรื่องของฝักแม่เหล็กที่พุ่งผ่านพื้นที่ผิวเป็นไงครับคุ้นไหมครับว่าทำไง อันดับแรกเลยก็คือจะต้องทำไงครับ ปริมาณฝักมันจะเท่ากับอะไรครับ b a ใช่ไหมครับ ปริมาณฝักเท่ากับ b a นะครับก็จะเป็นแบบนี้ซึ่งทั้ง b และ a นะครับ b เนี่ยนะครับมันก็คือ b คืออะไร b เนี่ยมันก็คือ ทิศทางของสนามแม่เหล็กใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนที่เราทำ นะคำถามข้อนี้ นะ เราเขียนตรงนี้นะเดี๋ยวโทษที ฝักนะครับ ฝักจะเท่ากับเวกเตอร์ b นะซึ่งเป็นเวกเตอร์ของทิศทางของฝักของสนามแม่เหล็กใช่ไหมครับสนามแม่เหล็กตรงนี้นะก็จะมีทิศทางของทิศทางไปทางนี้หมดเลยส่วนเวกเตอร์ a นะ a เนี่ยมันเป็นเวกเตอร์พื้นที่มันเป็นเวกเตอร์ได้เหรอใช่นะครับพื้นที่เป็นเวกเตอร์ได้เวกเตอร์ของพื้นที่เป็นไง นะเวกเตอร์ของพื้นที่เนี่ยมีทิศทางเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับก็คือทิศทางที่มันเป็นไงครับ ตั้งฉากกับพื้นผิวซึ่งเรียกว่าไอ้เส้นนี้ว่าเส้นที่มันเป็นไงครับเส้น normal ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฝักเนี่ยมันก็คือเส้นที่ ฝักเนี่ยมันคือ ทิศทางของ B ส่วน A เนี่ยมันมีทิศทางเป็นไงครับไปตามแนวแกน x ถูกไหมครับ อันนี้คือทิศทางของ A นะแล้วก็ขนาดของมันก็เท่ากับขนาดของพื้นที่ A ใช่ไหมครับก็จะเป็นอันนี้เพราะฉะนั้นเรา dot กันแบบนี้นะครับเราก็ต้องจับเวกเตอร์เนี่ยมา dot กันนะครับทำยังไง เวลา dot เวกเตอร์เราก็รู้แล้วเวกเตอร์ A เวกเตอร์ B เนี่ยเป็นเท่านี้ใช่ไหมครับเวกเตอร์ B เนี่ยเรารู้ว่าเป็นเท่านี้ส่วนแล้วเวกเตอร์ A อ่ะเวกเตอร์ A เอ๊ะทำยังไงดีนะเขาบอกว่ายาวด้านละ 2.5 เซน เวกเตอร์ A เมื่อกี้บอกแล้วว่าทิศทางมันไปตามแนวแกน x และขนาดเท่ากับอะไรครับขนาดของพื้นที่แต่เขาบอกว่าลูกบาศก์เนี่ยมันยาวด้านละ 2.5 ใช่ไหมครับ 2.50 ตรงนี้ก็ 2.50 ตรงนี้ก็ ยาวสูงขึ้นก็คือ 2.50 เหมือนกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะคำนวณพื้นที่ตรงนี้ได้ไหม เนี่ยพื้นที่ตรงนี้เราก็สามารถคำนวณได้ใช่ไหมครับพื้นที่ตรงนี้เราก็สามารถคำนวณได้ คำนวณได้ไงเราก็ทำไงครับเอา 2.5 คูณ 2.5 ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเฉพาะ a อย่างเดียวเนี่ยนะคำนวณ a อย่างเดียวก่อนเวกเตอร์ a เนี่ยเท่ากับอะไรครับ ก็เป็น ขนาดคูณกับขนาดก่อนก็คือ 2.5 ทำหน่วยเป็นอะไรดีหน่วยเป็นเซนติเมตรไว้ก่อนก็ได้นะบางคนบอกหน่วยเป็นเมตรนะก็ถ้าสมมติหน่วยเป็นเมตรก็คือ 0.025 ใช่ไหมครับเมตรนะคูณกันแต่ผมทำเป็นหน่วยเซนติเมตรไว้ก่อนนะครับก็เป็นเซนติเมตรนะครับคูณกับ 2.5 เซนติเมตรใช่ไหมครับ แล้วก็วงเล็บปิดแล้วก็เวกเตอร์นะไอเวกเตอร์ตัวเนี้ยนะครับ พอเขียนเป็นเวกเตอร์แบบนี้เนี่ยนะครับ มันจะต้องเป็นไงครับมันจะต้องมีทิศทาง ทีนี้ทิศทางของ ijk ของภาพนี้ทิศทางเป็นไง นะ ทิศทาง ijk ภาพนี้เป็นไงนะครับก็คือจะต้องไปดูที่ ijk ก็คือ ijk เนี่ยนะมันเป็นไปตามทิศ x y z ใช่ไหมครับทีนี้ ในภาพแต่ละภาพในการเป็นพิกัดคาร์ทีเชียนเนี่ยนะหรือพิกัดที่มันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็ต้องเป็นไงต้องดูให้ดีว่า x y z มันอยู่ตรงไหนนะบางรูปนะครับบางกรณีที่เราไปเจอ y มันจะอยู่ในแนวพื้นใช่ไหมครับแต่ในแนวนี้เราเห็นว่า y อยู่แนวไหนครับ y อยู่ในแนวแกนตั้ง z อยู่ในแนวแกนนอนเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนที่เราดูว่าเวกเตอร์ i ไปทางไหนนะเราก็ต้องมานั่งเขียนใหม่นะ i ไปทางนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็อะไรครับ j ไปทางไหน j ไปตามแนวแกน y ใช่ไหมครับไปทางนี้ เราเขียนไว้ก่อนนะอันนี้คือ j อันนี้คือ i ส่วนทางนี้คืออะไรครับคือ k นะเรารู้แล้ว i j k เป็นในรูปแบบนี้แต่ว่าถ้าสมมุติไปเจอรูปอื่นนะต้องดูนะครับว่า z อยู่ตรงไหน y อยู่ตรงไหน x อยู่ตรงไหนในแต่ละรูปที่เราจะไปเจอเนี่ยบางทีมันจะไม่เหมือนกันเราต้องดูให้ดี i j k ก็ตาม x y z ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเรารู้ขนาดอันเนี้ยนะเป็นขนาด เป็นขนาดละของพื้นที่ A ใช่ไหมครับก็คือ A ตัวนี้ตัวเดียว ส่วนเวกเตอร์อ่ะเวกเตอร์มันคือ I ใช่ไหมครับก็คือเพราะมันมีทิศทางตามแนวแกน z เพราะฉะนั้นคือเวกเตอร์ตัวนี้มันก็คือ I ใช่ไหมครับเราก็เขียน I นะ เป็นเวกเตอร์แบบนี้ ที่ถามว่าอ้าวเราได้ A มาแล้วใช่ไหมครับเราจะไปหาฝักแม่เหล็กยังไงนะ สัญลักษณ์ตัว phi ตัวนี้นะครับตัว phi ตัวนี้ เนี่ยตัว phi ตัวนี้มันคือสัญลักษณ์ของจำนวนของสนามแม่เหล็กบางทีเป็นไงครับเพื่อให้ชัวร์ทำไงดี เราก็ต้องห้อยด้วย B เพื่อจะบอกว่ามันคืออะไรครับฝักแม่เหล็กนะเพราะว่าถ้าสมมติเขียนตัว phi อย่างเดียวไว้เป็นแบบนี้เนี่ย แล้วเราไม่รู้ว่าห้อยอะไรเนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นมุม phi ก็ได้อาจจะเป็นอะไรครับเป็น phi ที่มันเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงค่าอย่างอื่นก็ได้นะเพราะในทางฟิสิกส์เนี่ยนะครับสัญลักษณ์ตัวเดียวอาจจะไปเจอมีความหมายแตกต่างกันในคนละบทใช่ไหมครับแล้วก็ phi นะครับ phi ตัวเนี้ยนะในเรื่องของฝักแม่เหล็กเนี่ยนะครับจะเป็น phi ใหญ่ใช่ไหมครับ phi ใหญ่ก็คือต้องเป็นไงครับต้องมีขีดข้างบนนะเพราะนั้นคือเขียนให้ครบแบบนี้ใช่ไหมครับ ตอนนี้เรารู้ A มาละ A คืออันนี้อ้าวแล้ว B อ่ะ B เราก็ขึ้นไปดูโจทย์ใช่ไหมครับเขากำหนด B มาให้เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น เราดูว่าฝักแม่เหล็กมันพุ่งผ่าน ในพื้นที่ตรงนี้นะฮะพุ่งผ่านยังไงนะครับก็ต้องทำไงครับก็ต้องเอา B คูณกับ A ใช่ไหมครับ B คูณกันในลักษณะที่เป็นการ dot กันใช่ไหมครับเพราะนั้นคือเราต้องเรื่องของการ dot เวกเตอร์ก็ต้องมาละเราก็ต้องดูว่าเฮ้ย dot เวกเตอร์ทำไงถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้อง dot เวกเตอร์ เสร็จปุ๊บบางคนยังสงสัยอยู่เอ๊ะฝักแม่เหล็กเนี่ยในรูปโจทย์เนี่ยมันพุ่งแค่ตรงนี้อย่างเดียว แล้วทำไมมันถึงผ่านไอ้ตรงนี้ด้วยเหรอใช่ครับ ก็คือตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ของฝักแม่เหล็กของสนามแม่เหล็ก B แต่เป็นไงครับสนามแม่เหล็กอันเนี้ยเราต้องจินตนาการให้ออกว่า มันเกิดขึ้นทุกบริเวณเลยนะเกิดขึ้นทุกบริเวณที่กล่องอันเนี้ยนะครับไปวางอยู่เพราะฉะนั้น โดยที่ทิศทางเนี่ยนะครับมันเป็นทิศทางที่ขนานกับเส้น3เส้นนี้หมดเลยนะครับแล้วก็เขากำหนดเวกเตอร์มาเป็นเวกเตอร์ตัวเดียวนะเวกเตอร์ b อันเดียวเนี่ยที่มีทิศทางที่แน่นอนนะถามว่าเอ๊ะทำไมทิศทางที่แน่นอนก็คือเป็นพิกัด i j k นะเป็นแบบนี้เลยนะหน่วยเป็นเทสลาเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะก็คือเป็นที่มาของที่ว่าเอ๊ะทำไม B เนี่ยนะครับมันถึงตัดผ่านทั้งที่รูปเนี่ยมันมีแค่3เส้นมันไม่เห็นตัดผ่านพื้นที่ไอ้ที่เขาไฮไลท์ไว้เลยนะ อันนี้คือเราก็ต้องอยู่ที่จินตนาการละต้องจินตนาการให้ออกว่าไอ้สิ่งที่โจทย์บอกเนี่ยคือมันอยู่ในสนามแม่เหล็กอ่ะมันต้องมีฝักแม่เหล็กครอบคลุมทั้งหมดเลยครอบคลุมทั้งลูกบาศก์เลยนะ ก็ได้ A มาละต่อมาฝักนะครับ ฝักเนี่ยนะฮะฝัก b เนี่ยเท่ากับอะไรนะ b เวกเตอร์ b dot เวกเตอร์ a ใช่ไหมครับ ก็เลยต้องเท่ากับอะไรครับ ก็ต้องไปเอาเมื่อกี้ที่เขาบอกมาใช่ไหมครับ ตรงนี้ b เนี่ยนะ b เนี่ยไปเอา b ตรงนี้มา เราก็เขียนไปนะครับ เป็นอะไรนะจำไม่ได้ก็เป็น 5i ใช่ไหมครับ บวกด้วย 4j ใช่ไหมครับ แล้วก็ บวกด้วย 3k นะ อันนี้ก็คือเป็นฝักนะครับ ใส่หน่วยไปเลยไหม ใส่หน่วยไปเลยก็ได้นะครับ เทสลานะ แล้วก็ dot ด้วยอะไรครับ dot กับ อะไรครับ พื้นที่ A ซึ่งในพื้นที่ A ตรงเนี้ยนะฮะ เราคำนวณมาได้เป็นเท่าไหร่นะ 2.5 คูณ 2.5 ได้เป็น 6.25 ใช่ไหมครับ เซนติเมตรกำลัง2ใช่ไหมครับ ใส่ i ไปด้วยนะฮะ อันนี้คือเป็นผลของการคูณนะครับ ก็คือพื้นที่ข้างในเนี่ยนะพื้นที่ข้างในตรงเนี้ยข้างในวงเล็บเนี่ยนะก็คือคูณลงมาให้มันเป็นพื้นที่ใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่หน่วยของมันก็เลยมียกกำลังสองตรงนี้ด้วย แล้วก็ i ตัวนี้ก็คือเป็นตัวบอกทิศทางว่าทิศทางไปในตามแนวแกน x ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนที่เราเอามา dot นะ dot a ตัวเนี้ยนะครับ เราก็เอาอะไรครับ ก็เขียนไปเลย ก็เป็น dot นะ dot ตรงนี้นะ 6.25 แล้วก็เซนติเมตรกำลังสองนะ มีหน่วยอยู่ข้างในเลยนะ แล้วก็ อะไรครับ k หรืออะไรนะ i ใช่ไหมครับ นะ i นะก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้บางคนบอก เอ๊ะอาจารย์ทำไมอันนี้ถึงเอาหน่วยอยู่ข้างนอก อันนี้หน่วยอยู่ข้างในนะ เพราะอันเนี้ยนะครับ คือความจริงเนี่ยเราเอาหน่วยเนี่ยมาไว้ตรงข้างหลังนี้ก็ได้นะครับ ไม่ผิด แต่อันเนี้ยมันเป็นหน่วยของตัวไหน หน่วยของ b ตัวนี้ใช่ไหมครับ หน่วยตัวเนี้ยตัว t เนี่ยมันเป็นหน่วยของ b ตัวนี้ เพราะฉะนั้นคืออยู่ข้างนอกได้นะ ไอตัว cm ตัวนี้มันก็คือหน่วยของ a ตัวนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะ เอา cm เนี่ยไปอยู่ข้างนอกก็ได้ แต่ว่าเขียนแบบนี้ดีกว่า เพราะว่าพื้นที่เป็นไงครับ มีชิ้นเดียวนะครับ มีอันเดียวเลยนะ 6.25 นะครับ ทีนี้ทำไง เราก็ dot ในการ dot เวกเตอร์ทำไงครับ ก็ตัวไหนที่มันเหมือนกัน ใช่ไหมครับ ตัวไหนที่เหมือนกันเก็บไว้ ตัวที่มันเป็นไงครับ ตัวที่ไม่เหมือนกันก็ dot แล้วไปกลายเป็น0ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันเหลือตัวไหนอ่ะ ก็ถ้าสมมติก็คือจริงๆ ถ้าสมมติมันเป็นผลบวกของค่าแบบเนี้ยนะ แล้วมา dot กันเนี่ยก็คือมันต้องจับคูณกันทุกตัวใช่ไหมครับ แต่การ dot มันเป็นการพิจารณาว่าถ้าเป็น i เหมือนกัน ให้เก็บไว้ ถ้าเป็น j เหมือนกันก็เป็นไงเอ้ยถ้าเป็น j เหมือนกันก็เก็บไว้ แต่เนื่องจากไม่มี j ทางด้านตัว a ใช่ไหมครับ ตัวพื้นที่เนี่ยไม่มี j k ตัวพื้นที่ก็ไม่มี เพราะฉะนั้นผล dot ของ j กับ k ไม่มี ก็มีอย่างเดียวก็คือผล dot ของ 6.25 คือที่ผมอธิบายแบบนี้คือในกรณีที่เราจินตนาการเห็นเลยนะครับ แต่ถ้าสมมติงงก็ต้องไปทบทวนเรื่องของการ dot เวกเตอร์ใช่ไหมครับ ก็เอาว่า dot เวกเตอร์เนี่ยนะครับ มันก็เหลือ i เห็นไหมครับ มี i ตัวนี้เหมือนกับ i ตัวนี้ เหลืออยู่อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ เพราะฉะนั้นผล dot ของมันก็เลยกลายเป็นอะไร ก็เลยกลายเป็น เท่ากับนะครับ เท่ากับ 5T ใช่ไหมครับ dot 6.25 นะครับเซนติเมตรกำลังสอง ใช่ไหมครับ ก็เลยกลายเป็นแบบนี้ พอเป็นแบบนี้เสร็จปุ๊บ นะฮะก็ dot กันนะครับไอ้ dot ตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็คือเปรียบเทียบเป็นลักษณะของเนี่ย dot ตรงนี้นะก็คือลักษณะของเครื่องหมายคูณนะครับ เพราะฉะนั้น นะครับก็คูณ 5t กับ 6.25 นะเอา 5t คูณกับ 6.25 ได้เท่าไหร่ ก็ได้เท่ากับ 3.125 ใช่ไหมครับ 5t คูณกับ 6.25 เนี่ยนะตรงนี้คือเครื่องหมาย dot นะฮะแต่นี้ ตัวแท็บเล็ตผมมัน ลื่นๆนะครับเดี๋ยวผมเขียนใหม่คือ dot นะ 3.125 นะครับหน่วยเป็นอะไรอ่ะหน่วยก็เป็นระวังเรื่องหน่วยนะครับบางคนที่ทำข้อสอบมาส่วนใหญ่ที่ผมเคยตรวจปีที่ผ่านๆมานะครับปรากฏว่า ตอนคูณเนี่ยนะครับเรามักจะไม่แทนหน่วยลงไปใช่ไหมครับซึ่งมันจะทำให้ทุกคนงง นะครับแต่ถ้าสมมุติเราแทนหน่วยลงไปด้วยบางทีมันจะช้านะครับเราก็ต้องดูว่าเอ๊ะ มันเป็นยังไงเราจะใช้วิธีไหนกันแน่นะแต่ถ้าสมมติให้ถูกต้องที่สุดเนี่ย แล้วให้ชัวร์ที่สุดเลยก็คือการแทนค่าหน่วยลงไปด้วยอย่างเช่นในนี้คือแทนค่าหน่วยเป็นอะไรครับเทสลากับเซนติเมตร อันนี้ก็แทนค่าหน่วยลงไปด้วยใช่ไหมครับเทสลากับเซนติเมตรเนี่ยแทนค่าเข้ามาอยู่ในสมการเลยเพราะฉะนั้นพอท้ายที่สุดแล้ว หน่วยกับหน่วยมัน dot กันเนี่ยนะครับมันคูณกันมันก็เลยมาเหลืออยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับเราก็สามารถที่จะบอกได้ว่าโอเคหน่วยตรงนี้มันก็เป็นเทสลาเซนติเมตรใช่ไหมครับกำลังสอง ใช่ไหมครับ ซึ่งเป็นเทสลากับเซนติเมตรกำลังสอง ก็เป็นไงครับก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องไหม ก็คือ เทสลาเซนติเมตรกำลังสอง มันก็ต้องเปลี่ยนหน่วยอีกใช่ไหมครับเพราะ1เทสลานะ คือคำตอบเนี่ยเขาต้องการคำตอบเป็นอะไรครับ มิลลิวัตต์เอ้ยมิลลิเวเบอร์ใช่ไหมครับ แต่ว่าคำตอบนี้นะหน่วยอันนี้ถูกไหมหน่วยอันนี้ก็ถูกนะฮะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันก็คือ เท่ากับ 3.125 มิลลิเวเบอร์ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าไง หมายความว่า1เทสลาต่อตารางเมตรเนี่ยเท่ากับอะไรครับ1เวเบอร์นะแต่ตอนนี้นะครับเรามีแค่เท่านี้ ต่อตารางเซนติเมตรใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมติจะต้องเปลี่ยนตารางเซนติเมตร ไปให้อยู่ในหน่วยตารางเมตรอันนี้นะหน่วยอันนี้นะ เราก็ต้องหารทั้งหมดด้วยเท่าไหร่ หารทั้งหมดด้วย 10,000 ใช่ไหมครับ หารทั้งหมดด้วย 10,000 พอหารทั้งหมดด้วย 10,000 มันก็เลยได้หน่วยเป็นมิลลิเวเบอร์ออกมานะครับ มาเป็นแบบนี้นะก็เลยได้เป็น 3.125 มิลลิเวเบอร์เป็นคำตอบของข้อไหน ของคำตอบของส่วนแรกที่เขาถามใช่ไหมครับเพราะเขาถามว่าส่วนแรกว่าอะไรนะ ฝักแม่เหล็กที่ผ่านพื้นที่ผิวที่ไฮไลท์ไว้ก็คือผ่านพื้นที่ผิวตรงนี้นะ ผ่านไว้เท่าไหร่ผ่านไปเท่าไหร่แล้วก็เอาจับ dot กันง่ายๆนะ ก็กลายเป็นคำตอบนะครับก็ ตอบว่าฝัก B นะครับ ฝักนะใช้ไฟใหญ่นะครับฝัก B เนี่ยเท่ากับ 3.125 มิลลิเวเบอร์นะทีนี้บางคนบอกเอ๊ะหนูตอบหน่วยเป็นเทสลานะครับ ต่อตารางเซนติเมตรได้ไหมก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าคือบางครั้งเนี่ยโจทย์เขาไม่ได้บังคับว่าจะต้องตอบหน่วยไหนนะครับบางครั้งค่าข้างหน้าเป็นค่าเดียวกันแต่ตอนที่มันแปลงหน่วยแล้วอาจจะเป็นหน่วยอื่นแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะครับพวกค่าต่างๆในเรื่องของสนามไฟฟ้าสนามแม่เหล็กเนี่ยนะมันจะต้องมีหน่วย เพราะฉะนั้นข้อส่วนแรกตอบแล้วนะครับ เขียนเส้นนิดนึงนะครับว่าตรงนี้เราจะตอบนะก็ตอบนะครับ ส่วนที่2นะครับเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากมันเป็นกรณีที่ อะไรครับกรณีที่เป็นไง พุ่งผ่านพื้นที่ผิวปิดนะครับข้อนี้ก็ไม่ต้องแสดงวิธีทำเลยเพราะว่าไงครับ เนี่ยเขาบอกว่าอะไรนะฝักทั้งหมดที่ผ่านพื้นที่ผิวทั้ง6ด้านของลูกบาศก์ ลูกบาศก์เนี่ยมันเป็นพื้นที่ผิวปิดเรารู้อยู่แล้วว่าฝักไฟฟ้าฝักแม่เหล็กที่พุ่งผ่าน พื้นที่ผิวปิดนะครับเป็นไง ก็ต้องมีค่าเป็น0ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะในกรณีของพื้นที่ผิวปิด นะกรณี พื้นที่ผิวปิดนะครับ ฝัก B นะ ที่เกิดจาก สนามแม่เหล็ก B ดอทกับพื้นที่ A เนี่ยนะจะมีค่าเท่ากับ0นะครับ อันนี้ก็เป็นคำตอบนะก็ตอบเขียนคำตอบไว้ข้างหน้าแบบนี้ก็ได้นะ ก็ได้ละคำตอบของข้อที่1และคำตอบของอะไรครับคำถามส่วนแรกและคำถามส่วนที่2ของข้อที่1